Sisters and brothers of the Fifth Fleet,
สวัสดีครับ สวัสดีครับและสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ gamerverse Studio นะครับผมกับ
it's time. I'll keep my farewell brief.
ผม
Never was much with words.
มิสเตอร์หอมเทียมนะครับผม
Once you board this ship, there's no turning back. The next ground your feet will touch will be that of the new world.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม Monster Hunter World นะท่านผู้ชมนะ
If any of you have lost your nerve, then step away now, and let no one judge you.
ภาคนี้ผมว่าเป็นภาคที่
Very well.
แบบ
Then sail safe and strong,
สนุกสุดแล้วนะท่านผู้ชมในความคิดของ ผมนะผมก็เลยแบบ
and may the Sapphire Star
รู้สึกชอบเล่นภาคนี้มากที่สุดนะครับ
light your way. Thing with monsters is you gotta find out uh, soft spot. Sometimes you have to poke 'em hard. Yeah. No, I mean, they can be very dangerous. Yeah, a good friend of mine lost his life.
Yeah, okay. I'll see you again once we make land. Talk to you later.
Yo, did you hear? We're almost there. You ready to grab this new world by the horns? Don't know about you, but it feels like ages since I left home to join the commission.
See you again once we make land.
So, nervous?
Talk to you later.
Believe you me, I get it. Anything could happen to us, but hey, that's happened.
Yep.
Uh.
Hey, aren't you one of the A-list hunters?
อืม
What? No way!
อันนี้ก็คือพูดถึงเราครับว่าเราเป็น
So are we!
Elite Hunter นะครับผม
Hey,
นี่เราก็ถามชื่อเรา
tell us your name.
อ่า ครับ แล้วเราก็จะ เอ่อ ก่อนอื่นนะครับ จะให้เราสร้างตัวละครนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้นะครับ เขาให้เราปรับได้ละเอียดมากๆเลยนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โคตรละเอียดนะฮะ แล้วหลังจากเราสร้างตัวละครเราเสร็จนะ เรายังต้องสร้าง เอ่อ พาริโก้ของเราหรือแมวคู่หูของเราอีกนะครับผมท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวเราผมขอ เอ่อ หายไปสร้างตัวสักครู่นะครับ
So,
อ่า แล้วผมก็สร้างตัวละครเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม
how about a toast?
นี่ นี่คือตัวละครผมเอง อ่า แล้วนี่ก็พาริโก้ของผมครับ
To the A-list and the commission!
อ่า เอาชนแก้ว
Cheers!
นะฮะ
<laughs> So, tell me, what's your theory? The Elder Dragons must migrate to the New World for some reason.
After running the Research Commission for forty odd years, the Guild's itching for an answer. They say the Fifth Fleet's got the best shot at cracking this case, and I agree!
Keep it down. Hey, speaking of, A-listers usually operate in teams of two. Have you sat down with your partner yet?
นี่แล้วก็ถามว่ามันมี Elite Hunter อีกคนหนึ่งในเรือลำนี้ครับผมที่มากับกองเรือที่ห้าเนี่ยใช่ partner ของคุณหรือเปล่านะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่นะฮะณปัจจุบันเอาแบบปัจจุบันตรงนี้เลยนะแต่ว่า
Listen to that.
Elite Hunter อีกคนหนึ่งก็คือคนนี้แหละครับผม
Rough out there.
แฮนเลอร์นะฮะ
Waves are picking up.
ซึ่งก็จะเป็นคู่หูเราในภาคนี้นี่แหละครับผมเป็นคนคอยรับ
That's gotta mean landfall.
quest ต่างๆนะ
<laughs> You're on the A-list, right? Huh. Meowdy do. <laughs> I'm not psychic, but I do have pretty good ears.
นี่ แหมเห็นไหมแฮนเลอร์
Ah, put her there.
แนะนำตัวแล้วครับผมว่าเขาคือ Elite Hunter นะครับอ้าวโอ้โอและแล้วนะครับผมการมาถึงของ
I happen to be an A-lister myself.
Elder Dragon ที่เอ่อกองเรือที่ห้าติดตามมาตั้งนานนะครับก็ได้เจอกันสักทีอ่านี่เป็นไงครับผมมาแล้วครับผมฉากเปิดตัวสุดอลังการของโซล่าแมกดารอสครับผมทักทายกันตั้งแต่แบบ cutscene แรกเลยนะฮะโคตรใหญ่นะฮะดูดิดูอะคือเรือเทียบไม่ได้อะต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าเอ่อโซล่าแมกดารอสเนี่ยจริงๆมันคือมันคือ Elder Dragon ที่แบบมีหลังเป็นภูเขาไฟนะท่านผู้ชมนะโอ้แมวผมร่วงไปแล้วไข่เจียวแมวผมชื่อไข่เจียวนะท่านผู้ชมนะพาริโก้ผมนะโอ้เด้งไปแล้วโอ้ดูดิฮะนี่คือนี่คือเราตกมาอยู่บนหลังของเจ้าโซล่าแมกดารอสนะท่านผู้ชมนะแล้วดูดิดูเรือแบบลำติดเดียวเห็นไหมเนี่ยเนี่ยภูเขาไฟเห็นไหมครับคือหลังมันเต็มไปด้วยภูเขาไฟเลยนะท่านผู้ชมนะแต่เดี๋ยวเราหาที่ปลอดภัยกันดีกว่า
Oh, hey, it's you!
อันนี้ก็จะ เป็นเหมือนอารมณ์โหมดสอนเล่นนะท่านผู้ชมนะสอนเล่นแบบเบื้องต้นนะครับผม
Look what happened to the ship! <laughs> We have to do something!
เดี๋ยวผมอัดอ่าดังนั้นเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยดีกว่าไปเจอกันที่เมืองแอสเทล่าครับอ่าแล้วเราก็มาถึงกันสักทีนะครับผมกับน
Amazing, ain't it?
ี่แอสเทล่าและนี่ก็คือประตูทางเข้า
Just look at this gate.
ของแอสเท
It's like nature meant for us to build Astera right here.
ล่าครับท่านผู้ชม
Astera.
นี
I like it.
่
<laughs>
นี่แหละครับแอสเทล่าโฉมของแอสเทล่าเมืองที่
The rest of the Fifth are already here.
อ่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นฐานทัพหลักของภาคนี้นะ
You're the last to arrive.
นี่แล้วก็กองเรือที่ห้ามาถึงพอดีแล้วท่านผู้ชม แปลว่ายังปลอดภัยกันดีนะท่านผู้ชมนะ จะเรียกว่าแบบ
Okay, set him down here.
โดนการโจมตี ของ
I need to tape up your
Take it nice and
โซล่าก็
shoulder.
ไม่เชิงนะท่านผู้ชมนะ
Hold still for a
เพราะว่ามันเหมือนมันแค่
You guys made it!
Be right back.
โผล่ขึ้นมาเฉยๆนะ
You're alive!
Kinda rough, huh?
Hey.
When we couldn't find you two, we were starting to sweat bullets.
<sighs> You scared us. We were talking about going out to look for you.
<laughs> All's well that ends well.
<sighs>
Hey, we need a hand! Sorry.
Come on.
Catch you later.
<laughs>
นี่นะฮะแล้วก็
This here's our trade yard.
เราได้พี่จาช่วยมานะ
I guess the name says it all.
ระหว่าง ทางคือแบบเจออุปสรรคนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ พี่จาก็เลย
Look at all the people.
มาเจอเราแล้วก็พาเรามาที่นี่นะครับ
The stuff.
ผมจะเรียกคนที่เป็นพี่จานะ
Incredible, right?
เพราะว่าใคร ถ้าดูแบบเอ่อหนังเรื่อง
We've got it all here.
Monster Hunter
We've got hunters to do all the exploring,
World เนี่ยจะรู้เลยว่าทำไมผมถึงเรียกคนนี้ว่า พี่จานะ
scholars to do the research,
อย่างเหมือนนะ
technicians to keep them going. This place is the beating heart of the Commission. Wait here a sec. Commander, I found him.
Welcome to Astera. Your reputations precede you. Well, off you go.
Okay, I'll give you the grand tour. Let's start by looking for your palico. This is our stockpile. They carry most of the basic necessities.
นี่นะฮะ แล้วก็เอ่อช่วงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
You should drop by later to see what they have.
เหมือนเป็นการแนะนำเอ่อพื้นฐานของแต่ละจุดของในฐานทัพนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็คือเอ่อร้านค้าซื้อขายของนะครับผม แล้วก็ที่เรากำลังจะ เดิน
Next is the smithy.
ไปนี่ คือ
It's this way.
สมิตตี้ครับผม สมิตตี้คือหัวหน้ากองเรือ
Over here.
เรียก commander แล้วกันเนาะผมขอเรียก commander แล้วกัน อย่างคนเมื่อกี้ที่เขามาคุยกับเราครับ คือ commander ของกองเรือลำที่หนึ่งครับผม แล้วก็อันนี้ที่เรากำลังไปเนี่ยคือ commander ของกองเรือลำที่สองที่มาที่นี่ครับ
You're with the Commission's Fifth Fleet, right? The old man in charge, my grandfather, was with the first. That was a long time ago. Me? I'm not with any fleet. Born and bred right here. Never even been to the old world.
ส่วนกองเรือลำที่สามนะครับ จะเป็นกองเรือที่มีแต่เหล่าพวกนักวิจัยอะไรเงี้ย เอ่อมานะครับผม ของเรานี่กองเรือลำที่ห้าเลยนะฮะ
Here's our smithy. This is where you can craft weapons and armor.
นี่
You'll be here a lot.
Wow!
นี่อยู่ข้างในไป
Look at this place. Wanna check it out?
นี่ไงสมิตตี้นั่งอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ใช่คนแก่คนนี้นะ แต่คือคนที่นั่งอยู่ตรงกลางนะท่านผู้ชมนะ
It's toasty in here.
นี่ โอ้โห ดู
Next up is the canteen.
เนี่ย
Let's check it out.
นี่ครับเห็นไหม Second Fleet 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 Master นี่ครับผมเนี่ย คือกองเรือลำที่สองนะครับผม หัวหน้าของกองกองเรือลำที่สองนะครับ
Want to get going?
The canteen? <laughs> I am so there. Hmm.
Over here.
นี่แล้วเขาก็จะพาเราไปแคนทีนครับผม หรือเขาเรียกอะไรเดียเหมือนโรงห้องอาหารโรงอาหารอะไรอย่างนี้นะ เออ ที่ที่สำหรับเอาไว้กินอาหารของเรา Monster Hunter นะครับ ไม่ใช่ Monster Hunter เรา Hunter เออ
This here's our canteen.
Hmm. Hey, over there!
เอ้ย ไข่เจียว เราเจอไข่เจียวที่นี่แล้ว
Hey, you!
อ่า ในที่สุดก็รู้ครับว่าไข่เจียวไม่เป็นไรนะ ก็จะเป็นไรได้ไงเนาะเพิ่งสร้างตัวละครเอง
I knew you'd pull through.
อ่า แล้วก็เข้าสู่การเรียกประชุมครับผม
Right. They're calling for a council. Come on.
Yeah.
<coughs> มาครับ แล้วเราก็ไปเอ่อลุยภารกิจฆ่าเจ้าแย้ตัวแรกกันนะครับท่านผู้ชม โดยที่แย้ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Great Jagras นะครับ แต่อันเนี้ยจะเป็นเอ่อภารกิจแรกก่อนที่ว่าให้ก่อนที่จะเจอกับ Great Jagras นะครับ ก็คือจะให้เรามาจัดการกับเจ้าเคโทดอนเพศผู้และเพศเมียนะ เออ เดี๋ยวผมขอแวะไป ดู
Over here!
เอ่อสัตว์ปริศนาก่อนนะเขาเรียกว่าสัตว์หายากอะสัตว์หายากที่เราสามารถจับไปเลี้ยงไว้ในบ้านเราได้นะ ขอไปดูก่อนว่ามีไหมนะครับ อ่าไม่มีอีกแล้วเช้านี้สงสัยเช้าไปนะครับ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อน <coughs> ไปงั้นเราไปจัดการกันต่อครับ อันนี้ผมก็มากับ อาวุธ Charge Blade นะครับ
Over here!
ที่เป็นอ่าทำจากกระดูกนะครับผม นิวเบอรี่นะ นิวเบอรี่นี่สำคัญมากเลยนะ หลังๆเนี่ย มันใช้แก้สถานะผิดปกติได้ทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม อ่า นั่นไง พวกเคโทดอนไป
Be careful.
ลงมาจัดการมากันครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนลงมาจัดการผมขอแบบ เอากระดูกตรงนี้ด้วย เอ้ย เอาแร่ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปเอากระดูกข้างล่างครับท่านผู้ชม เอ้ย ผมรู้สึกเหมือนจะมีปลาคิงมารีนอยู่ใน ในต้น ในน้ำท่านผู้ชม เอ้ย เจ๋ง อย่างนี้เราต้องตกคิงมารีนด้วยนะท่านผู้ชมนะ ฮึบ นี่ ปัง ปัง โอ้โห ติด อืม ชาร์จ อืม ต้องชาร์จเอาท่านผู้ชม มันกระแทก มันกระเด้งนะ นี่ นี่ ปึ้ง โอ๊ย โอ้ย โดนชน เอ๊บ เดี๋ยวเราก่อน เราก่อน เฮ้ย เออ เอ้า ยังโดนชนอีกเหรอ กันแล้วนะ อืม มาดิ มาดิ มา โอ้ย เออ เด้ เด้ มา มา อืม โอ้ย โอ้ย โดนชนหลังนะท่านผู้ชม ผมว่าเสียเปรียบนะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอชาร์จ ชาร์จโล่ก่อน เออ แล้วก็ นี่ แล้วก็ อืม ฝากเข้าไป ฝากเข้าไปเพิ่ม โอ๊ย โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว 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 อืม อืม โอ๊ย โอ้โห โดนชะ โดนชนเพิ่มท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ผมว่าผมต้องดื่มละ ต้องดื่มยาละ อ้าว อ๋อ โอเค เหมือน อ่า ไข่เจียวช่วยตีอยู่ท่านผู้ชม แป๊บนึง แป๊บนึง ขอชาร์จขวานก่อน นี่ นี่ เจอขวานไปเรื่อยหน่อย เอ้ย ไปไหนอะ เอ้ย หลบ อืม ขวานเข้าไป ขวานเข้าไป
Good work.
สับเข้าไป นั่นแหละท่านผู้ชมเรียบร้อย
That just about wraps up our work here.
อ่า นี่แหละครับ เหมือน พี่จาเราเจอ
Hey, come here.
ร่องรอยของสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
I think I found something.
ไปเดี๋ยวเราตามพี่จาไปแต่ขอ ขอก่อนนะพี่จา ขอแร่ก่อน แป๊บนึง เออ จริงๆอาวุธชาร์จเบสเนี่ยเป็นอาวุธที่ผมแบบ ไม่ค่อยได้ใช้นะท่านผู้ชมนะ เป็นแบบ เป็นอะไรที่แบบ เอ่อ คือผมว่ามันเล่นยากอะ แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยว เอ่อ ซีรีส์นี้ผมจะฝึกใช้ชาร์จเบสให้คล่องนะท่านผู้ชม
Over here!
มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากเลยนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ cutscene ครับ
Here.
อ่า นี่ไงท่านผู้ชมเห็นไหม เจอรอยเท้าแล้ว รอยเท้าแบบนี้ ไม่ต้องนึกถึงใครเลยครับ มีคนเดียวนะฮะ เจ้าเกสจากการแน่นอน
Hmm. Look at those Kestodon. Something's up with
อ๋อ นี่เคโทรอน อ่ะ นั่นไง โอ้ ท่านผู้ชม มันมาแล้วเห็นไหม ดูดิ มันกลืนแบบ เขาเรียกอะไรอะ กลืน monster แบบ ทั้งตัวเลยอะ
Now, now!
โอ้โห ดูดิ ท้องป่องไปแล้วท่านผู้ชม ไปเราได้เวลาที่จะไปล่ามันแล้วท่านผู้ชม
Gotcha!
แต่เดี๋ยวก่อน นะผม
All right, partner. New assignment incoming.
อย่างที่ผมบอกครับ ผม เจอคิงมารีน
Take down that Great Jagras.
ผมต้องตกก่อน คือไม่ได้ว่า
If you're not ready, you can return to base and take on the Great Jagras quest later.
จะมี โอกาสเจอคิงมา รีนอย่างนี้ทุกรอบนะท่าน ผู้ชมนะ ผมบอกก่อนเลย
Wanna get going?
เอากระดูกโดนเก็บไปแล้วเหรอโดนเก็บได้ไงวะ ผมยังไม่ได้เก็บเลยไม่ใช่เหรอ
If you need to call your friends for help, go to the menu and select S O S Flare to signal it.
อ้าวงง โอเคเดี๋ยว ขอรับ ธงก่อนท่านผู้ชม
And you're going to need friends when you go up against some of the tougher monsters.
แล้วก็ เดี๋ยวจะตกคิง มารีนนะ จริงๆการตกปลา ของภาคนี้
In order for the scout flies to better track a target monster,
อ่าค่อนข้าง ง่ายนะครับไม่ได้ ไม่ได้ยาก อะไรนะแต่เดี๋ยว
you need to keep finding traces on it.
ต้องเล็งให้โดนให้คิงมารีนมันมากินปึ๊บ
Like footprints, for example.
ต่ำไปวะท่านผู้ชม แต่ก็ อ่ะ เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ปึ๊บ มา อย่างน้อยได้ไว้ฟิตฟินไปเพื่อไว้สำหรับรับอาวุธนะท่านผู้ชมนะ ไป ชึบ ได้ยัง มันยังไม่สนใจอีกเว้ย เอ้ย อย่าติดบั๊กนะคิงมารีน เออ ไม่ติดบั๊ก ไม่ติดบั๊กท่านผู้ชม มันเดิน มันว่ายแล้ว มันว่ายแล้ว อ่ะ ผมลองปาไปไกลๆบ้าง เผื่อมันจะสนใจนะฮะ ก็ไม่อีก ไม่มีตัวสนใจเลยคราวนี้ คิงมารีนมัน มันมองไปทางไหน มันไม่มองอาหารน่ะ บางทีต้องเอาเบ็ดมาตกมันนะท่านผู้ชมนะ บางทีมันไม่กินแบบทั่วไปนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมว่าอันนี้มัน มันกินอยู่นะ บางทีมันก็กินนะท่านผู้ชมนะ แต่มันช้านิดนึงนะ หรือผมแบบไม่จ่อหน้ามันวะ เดี๋ยวนะ ขอหาหน้ามันก่อน นี่ ตรงนี้วะ เออ มาแล้ว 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 นี่ไง มันกินแล้วท่านผู้ชม อืม ไปไหนเล่า มางี้ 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 อันนี้น่าจะขนาดปกตินะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับ แต่เอาละ แค่นี้ก็เอาละ เปิ่น เรียบร้อย ไงล่ะ ไงล่ะ เก็บไป โอเค อย่างน้อยเราได้คิงมารีแล้ว ไปครับท่านผู้ชม ไปล่าเป้าหมายของเรากันดีกว่า เดี๋ยวเราจะ อ่า ตามรอยมันนะครับผม จะเห็นว่าแบบเกมมีระบบ อ่า สเกลไฟล์นะท่านผู้ชมนะ หรือแมลงนำทางนะครับ ก็คือพอเราเก็บร่องรอยมันแบบจน จนแบบสเกลไฟล์สามารถตามตัวมันได้แล้วมันก็จะวิ่งเป็นทางให้เราเลยท่านผู้ชม เอ่อ เป็นภาคนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างง่ายนะสำหรับการ
Good. You're turning up a lot of clues.
ตามตามรอย monster นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็เก็บรอยไปก่อน ปึ๊บ นี่เก็บอันนี้ไปด้วยนะฮะ นี่ ไหนมันวิ่งไปทางไหน เอ๊ะ มีรอย มีรอยทางนี้อีกเหรอ อ่าเก็บ
Okay. We've tracked the Great Jagras enough for the scout flies to lead us to it.
ปึ้ งนี่ เจอแล้วครับ เกตกัส นี่ สเกลไฟล์นำทางแล้วท่านผู้ชม อืม ไป เดี๋ยวผมแวะไปในนี้ในนี้มีอะไร อ่า มีอันนี้ เก็บ เอ้ย มีเบ็ดนี่ เบ็ดบั๊กเนี่ยเอาไว้ตกปลาได้นะท่านผู้ชม มันจะทำให้มันทำให้พวกปลามันกินไวขึ้นนะ แต่ก็แบบไม่ได้ใช้ทำอะไรมากมายครับ โอเค ไป นี่เก็บในโต ปึ๊บ อืม เดินผ่านเถาวัลย์นะฮะ ไม่รู้มันยังพุงกางอยู่เปล่านะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าก็ถือว่าผ่านมานานแล้วนะครับผมสำหรับมันเอ๊ะ
You're less likely to lose sight of a monster if you use the focus camera.
ไม่ได้อยู่นี่เหรอ อยู่ไหนอ่ะอ่านั่นไงที่ผมเจอมาแล้ว อ่า มันไม่พุงกางแล้วท่านผู้ชม สงสัยมันแบบจะย่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม การต่อสู้นะครับ กับเจ้านี่นะ ต้องคอยสังเกตการเคลื่อนไหวของ monster ด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบ เราจะโจมตีมั่วๆซั่วๆได้นะนี่ เออดิ เออ ชาร์จไปทีนึง เออ เออ บล็อกได้ ฉันบล็อกก็ได้เว้ย อืม เดี๋ยวผมขอล็อกเป้าก่อนนะผู้ชมนะ นี่ไง เฮ้ย เออ กันได้ โอ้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 โห โอ้โห โจมตีรัวเว้ย เฮ้ย มันรัวว่ะ มันรัวว่ะ งั้นผมขอ ชาร์จโล่ก่อน หนึ่งที ปึ๊บ อืม แล้วก็ขวานมา เจอขวานเลื่อยของฉันหน่อย นี่ไง อ้าว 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 ร่วงเหรอ ถึงกับ ถึงกับนิ่งเหรอ นิ่งก็ต้องโดนอย่างนี้ ปึ้ง ปึ้ง นี่ไง ถึงกับช็อค monster เข้าไป เจอไม่ตายเข้าแล้ว อืม อืม นี่ เลื่อยตัด โอ้โห มันหนีไปแล้วอ่ะท่านผู้ชม
When monsters are running away, use the scout flies as a guide and they'll lead you right to them.
อืม ไป ตามไหมครับ อย่ามาหนีฉันนะ แกคิดจะหนีฉันไปไหน เดี๋ยวขอรับคมก่อนนะท่านผู้ชมนะ เหมือนคมมันจะแบบ เอ่อ พอเป็นอาวุธที่เป็นกระดูกอะ คมมันจะค่อนข้างต่ำนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าใช้ได้นานนะครับ เนี่ย อันนี้ไม่มีคมแล้ว อืม เดี๋ยวต้องชาร์จ switch axe ใหม่นะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย ฮึบ มันขึ้นมา มันขึ้นมา มันขึ้นมาแล้ว ไม่เป็นไร ชาร์จใหม่ได้ เฮ้ย เออ เออ นี่กันได้เว้ย เออ อุ๊ย อุ๊ย โดนโดน
Dodge their attacks.
อันนี้โดน
Don't forget the claw, too.
อื ม นี่
Watch out when a monster's enraged.
แล้วก็ชาร์จเข้าโล่
It's better to hold off on your claw until things calm down.
ฮึบ ชาร์จ จิ้ม ปึ๊บ หวานวินมาแล้ว
Boy, that monster's really bad now.
นี่ไง เลื่อยไปนะ เลื่อยเลื่อย
Be ready for some vicious attack.
เลื่อย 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 นี่ ถึงกันนอนไปแล้วท่านผู้ชม นอนแล้วอย่างนี้ก็ต้องโดน โดนเลื่อยสับ นี่ นี่ แล้วก็ขอ ขอติดหน่อยได้ไหม อือ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ฟาดเข้าไปหาง ตึ้ม เรียบร้อย หมด ชาร์จใหม่ จริงๆไม่น่าใช้ท่าเมื่อกี้เลยนะ มันทำให้แบบไอ้นี่เราหมดนะท่านผู้ชมนะ stamina เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ เขาเรียกอะไร พาโอ ไอ้ขวด ไอ้ขวดน้ำยาเราเนี่ยหมดนะฮะ แต่ไม่เป็นไร นี่ขอขี่หน่อย
Yeah,
เถอะ
you've mounted the monster.
อืมโอ้โอ้โอ้
Now's our chance to topple it.
โอ้เกือบโดนท่านผู้ชมอืมมันดิ้นมันดิ้นเก่งอย่างเลยวะอืมอืมอืมจะดิ้นไปไหนอืมอืมนี่อ่าถึงก็ชะงักไงล่ะเจ็บสิเจ็บสิอ่าขอโลกเล็งหน้ามันนะท่านผู้ชมนะอืมมาจังหวะนี้แหละเจอ Super Elemental Discharge โอ้โหยังไม่ทันได้ใช้เลยตายซะละ
Let's head back and report to the old man.
โอ้โหกำลังแบบจบสวยเลยอะเมื่อกี้ถ้าแบบใช้ Discharge ทันนะท่านผู้ชมนะโอ้ยเท่เลยแหละเสียดายมันตุยซะก่อนท่านผู้ชมอ่างั้นเราก็เก็บกระดูกครับถือว่าเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม Great Jagras ล้มไปแล้วนะครับผมเป็นการเริ่มต้นที่แบบมันใช้ได้เลยผมว่านะสำหรับ Charge Blade ช่วงแรกๆเนี่ยเล่นยากนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าสนุกครับมันมีความสนุกของมันนะท่านผู้ชมนะจากนี้ไปนะครับเราจะเจอ monster ที่แบบใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไซส์จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะโหดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูใน อี พี สองกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกับอาวุธใหม่ที่แบบผมแทบจะแบบไม่เคยคิดที่จะจับเลยนะเพราะมันเล่นยากแต่ว่าเพื่อความท้าทายครับซีรีส์นี้จะเล่นแบบอาวุธนี้ยาวๆเลยจะไม่ไปแบบไม่ไปเบียวไม่ไปเบียวไม่ไปเบียวลองตอนละ <laughs> โอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย